สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Trasher Bangkok ค่ะวันนี้เราจะมา React MV
Seven
ของจองก
โซโล่ของจองกุกค่ะ
ู
เป็น digital single ค่ะ
ที่ปล่อยมา
เพลงเดียวค่ะ
ใช
โซโล่
่
อามีทุกคนเห็น MV แล้วก็ตักแตกตื่นเพราะว่าคือพี่โซฮีนั่นเอง
คือตอนเนี้ย เออ teaser ใช่ไหม
ใช่ teaser ใช
ใช
teaser
่
่
เฉลยแล้ว
เฉลยแล้วซึ่งพี่
จริงๆนี่
โซฮีอ่ะเขาเฉลยไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแบบ
spoil ว่ามีอามี่ไปเจอ
มีอามี่ไปเจอมีแฟนคลับไปเจอแล้วว่าฉันตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ถ่าย MV กับจองกุก
ฉันตื่นเต้นมากเลยที่ MV กำลังจะปล่อยแล้วพี่โซฮีเป็นคนพูด
เออ ที่รักของอาร์มี่นะพี่
น่ารัก
ใช
โซฮี
เออ
MV เป็น story แน่นอน
่ ถูกต้อง
ใช่จาก teaser
แน่นอนเหมือนแบบว่า
ต้องค่อยๆดูทั้งเรื่องราวแล้วก็ทั้งว่าจองกุกจะ
แบบ
เออ
อะไรแค่ไหน
ยังไงบ้างดูเซ็กซี่มาก
กำลังจะพูด สอเสือออกมา
จะอะไรแค่ไหน
ใช่ดูเซ็กซี่มากทุกอย่างที่ปล่อยออกมาคือแบบว่า
จะเซ็กซี่แค่ไหน
ดู ดูโตมาก
คือเขาว่าให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าคือเพลงเนี้ยมันเกี่ยวกับการที่แบบอยากจะอยู่คนรักตลอดเวลาตามชื่อเพลงเลยจันทร์
อ่ะ
Seven Days กับ Seven Day ก็คือจันทร์ถึงแบบทั้งอาทิตย์อะ7 วันอะฉันอยากเธอฉันอยากเธอฉันอยากเธอ
7 วันฉันรักเธออย่างเงี้ยเหรอ
ฉันอยาก
ฉันอยากจะอยู่ฉันอยากเธอ
ตอนแรกที่เขาปล่อยออกมาว่าจะมีโซโล่เขาบอกว่าเป็นเพลงของ
เพลง
Summer ที่จะได้เห็นความ
คืออะไร
ๆจองกุกชาม
charming ของ จองกุก
ร้อนแรงอย่างเงี้ยเหรอ summer ความตีความยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้คือตอนแรกนึกว่า
ใช่
เราแรกอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
Summer ก็คือนี่ไง
summer ที่ไหนเอ่ยตอนแรกเราก็คิดว่าเพลงแบบว่าบรรยากาศแบบ
ฮาวาย
สีสัน
สีสัน summer แต่ว่า
สดใส
teaser มาว่าแบบว้า
ปล่อยพอปล่อยโปสเตอร์ออกมาเนาะ
เออโปสเตอร์ก่อนก็เกินละ
Summer มันร้อนไม่ใส่เสื้อ
summer คือน้อยชิ้น
เออ
เออ
เอาเลยก็ได้นะ
อ่ะ พร้อม
อ่ะ
ตื่นเต้นละช่วย
เฮ้ย
เนี่ยเมื่อกี้เห็นแค่นี้
กี่ thumbnail แล้วแหละ
อันนี้แค่ thumbnail นะ
อ๋อแล้วก็ feat กับ Latto ด้วย
อ่ะ
Latto
ต้องเป็นแรปเปอร์หญิง
แป๊บหนึ่ง
พี่หนุ่ย
แต่มันเขาไม่ปล่อยถึง 4K อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้า 4K เขากลัวอาร์มี่ตายมั้ง อ่ะ ตั้งสตินะรปภมาจับนะ
อ๋อนี่เห็นใน teaser
เอ อ
พี่ดาราท่านสอง
กลัวว่ะ เอ้ยกลัวว่ะ
เปิดเสียงหน่อยดิ
อ่ะ เดี๋ยวสิจ้า
มัน
มันเดย์
มันเดย์
เดย์
โหเพลงน่ารักแน่เลยว่ะ
อ้าวอย่าปึ้งกีสิวะ
ดูเนื้อเพลง
อ้าว ตกใจนึกว่าพี่โซฮีแก่ วิ แรปหรอแรปเบาๆหรอ
รับด้วย
เบา
เบาๆเบาๆ เขาว่าความสามารถอยู่แล้วคนเนี้ย
ๆโอ้ขนลุกว่ะ
อุ้ยเป็นภาษาอังกฤษนี่
ใช่
เฮ้ยตกใจ
อย่าทะเลาะกันอุ้ย
เฮ้ย
น้องเลยหน รถไฟยัง
ตามเหรอ
ตาม
แฟนงอนเหรอ
เนี่ยเขาเปลี่ยนวันแล้วอะ
เออ Tuesday แล้วไง
โอ
เฮ้ยเพลงดีอ่ะ
้ยตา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 ยเว้นเด็ดแล้ว
เฮ้ยเขา
อ่านี่
อุ้ยยังมีฝรั่งมาก
มาก
จริง
ภาพอ่ะ
สีอะไรก็
อันนี้พี่ซูเจฟ
พี่โซฮีดีอ่ะนี่ไงเขาเริ่มเปียกแล้วพี่นุ้ย
โอ้ โอ้ย
ไอ้
พี่โซฮี
พี่ซูฮีเขาไอ้นี่ดิว
จริง
อุ๊
อุ้ย
เอามันเป็นแบบความแบบในวันหายนะอะไรอย่างนี้ห
เปลี่ยนเป็นแต่ละวันแต่ละวัน
โห
รอ
โอ้โห
เนี่ย
กราม
โอ้
เออ
พี่โซฮีสวยวะ
ใช่
อุ๊ยอันนี้ที่เดียวกับจีซูเลย
จิซูใช่
สตูดิโอ
ไฟเดย์แล้วเขายังตามงอไม่หยุดเขายังตามงอไม่หยุด
ใช่ต่อให้ฝนตกน้ำท่วมโลกแตก
อืม
ขึ้นรถพยาบาลฉันก็จะตามง้อเธอ
อุ้ยมันโหดร้าย
ตายละ
เฮ้ย
จองกุกเขาอยากทำไงเฮ้ยลงหลุมก็ยังตามง้อเธออย่างเงี้ยเหรอ
ไปไหนไปแล้ว
มาแล้ว Latto มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเพลงฝรั่งแบบ
มากๆชอบมากชอบมาก
จริง ปีน่ะ
มันกูอยู่ไหนอยู่ในโลกอยู่นี่
เฮ้ย
นางโกหกนางหลอกโอ้ยน่ารักมาก
มีมเยอะมากจองกุก
น่ารักมากเลยอ่ะ
พี่นุ้ยเห็นสกาม
พี่โซฮีอ่ะ
แล้วต้องตึกมันก็จะเป็นพี่โฮปเราอันเดอร์สตีทอยู่
อุ้ย
น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อะไรอกเหรอ
น้องเปียกน้องเปียก
แผงอกของน้องเหรอโอ้ย
ขึ้นดีไหมขึ้นดีไหม
ยอมเถอะ
รับ ยอมเหอะจริง
ยอมเถอะ
เจ้ากี้จริงกันเฮีย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ อย่าตุกตะกวายอย่าทำลายข้าวของกันสิ
วิ่งมาเลยโอ้ยโอ้ยฉันสามารถดูช็อตนี้ได้ไปยาวๆเลยลองช็อตเนี้ย
เออจริง
SEVEN
อ่า
เชี่ย
ไปกินหมูย่างกัน
คือแบบ เราพอจะพอเห็น mood MV อ่ะเรารู้แล้วว่าทำไมถึงเป็นพี่โซฮีเว้ยเพราะแบบพี่โซฮีก็มีความมีมอะไรบางอย่างที่แบบว่า
เออเออ
เออแล้วมันก็จะมีฉากแอคชั่นอะไรบางอย่าง
ห้ามกรีด
อืมอืม
ที่แบบ
ห้ามได้ไงล่ะ
อืม
พี่โซฮีครบอ่ะ
นี่ว่า mood ด้วยความ mood character กับ mood
ใช่
MV ก็ดูใช่แบบเป็นผู้หญิงเท่
จริง
ตอนแรกที่ปล่อย
แบบ
teaser มาคิดว่าจะแบบมีความเศร้านิดนึง
เศร้า
เออ
ใช่นึกว่าจะแบบว่ามีความแบบดราม่ามีความแบบ
แต่ว่า
เออ
จริงจังประมาณนึง
ไม่ เพราะว่าตอนที่เขาปล่อยมามันก็มีแค่แบบเสียงเพลงตอนแรกเราคิดว่ามันจะมีความอะคูสติกประมาณนึงที่แบบจองกุกเคยแบบทำมา
เอ อยังงงอยู่
จริง
อะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันแบบ
เพลงอ่ะโคตรดีเพลงอ่ะดีมาก
จริง
ที่เขาปล่อยวิดีโอมามันจะได้ยินเสียงเพลง คออยู่ในเซตอะเหมือนเขาเปิดอยู่ในเซตนิดนึงก็พยายามจะเงี่ยหูฟังว่ามันเป็นยังไงแต่พอออกมาคือแบบเชื่อเพลงดีกว่าที่คิดไว้
มาก
มากมาก
มาก
มากๆเลยเพราะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะเพลงช้าหรือเปล่าวะจะช้าอะคูสติกหรือเปล่าวะเพราะว่าเขาบอกว่ามีเสียงเพลงมีเสียงกีตาร์อะคูสติกมาแต่ก็มีความ summer อะไรก็ไม่รู้มันเยอะไปหมดเลยอะ
เออ เพลงซัมเมอร์จริง
ก็ยังไงคุณดีเจเขาบอกว่าฟังชอบเพลงนี้ปล่อยก็คือทุกคนจะต้องเป็น
แบบว่า
อืม
เป็นไฟ
everybody is like แบบ in dangerous น่ะมันจะแบบ
อ๋อ
มันจะร้ายมากที่จะได้ยินเสียงของเขาคนเดียว
ดีอ่ะชอบอ่ะเนื้อหา MV ก็ดีเนาะ
ดีมากเลยอ่ะ
จริง
เนาะ
อืม
นี่ชอบ MV ที่มันมีความแบบ
กวนๆอ่ะ
โอ้
ใช
ตามส่ไตล์จองกุก
เป็นมีมมีม
ก็น่าจะประมาณว่า
มันมีความกวนๆแบบ
7 วันฉันตามง้อเธออยู่นะ
แล้วตอนแรกกันนึกไม่ออกว่าจะเป็น Latto กัน
เพราะว่า ตอนแรกอะ คิดว่า Jungkook จะเล่นละคร
ขี้เล่นกุ๊กกิ๊ก
ยังไงวะให้มันเป็นดราม่าก็นึกไม่ออกว่าน้องมันจะไหวเหรอวะ
จริง
น่ารัก
เรื่องดราม่าเราปล่อยให้เป็นพี่ยุนกิเขาทำดีกว่า
พี่ดารา
พี่ดาราเขา
เบอร์หนึ่ง
โอเคมีแบบแม่โลกจะแตกแม่กูจะตาย
เลยอ่ะ
อืมเป็นอะไรก็ไม่
แต่
ก็ต้อง
หยุดรัก
ฉันจะ
ตาม
เธอ
ต้องงอเธอก่อนโอเคไหมเนี่ย
เอ๊ะแบบ mood ฝรั่ง
มี Scary
อันนี้งงว่า
มาก
Movie
ไปถ่ายอ๋อเพราะว่าพี่โซฮีเขายืนมองอยู่ที่
แล้วข้างล่างตึกนั้นเป็นพี่โฮปไง on the street
ใช่แต่เป็นพี่โฮอัน
อ๋อพี่โฮกับแจ็ค
มองมองดูปั๊บบิลบอร์ดอยู่
อามี่ทำแน่
แจ็คโค
อามี่ทำแน่จริง
อามี่ทำแน่
ดีชอบเนื้อหาแบบชอบเรื่องของ MV อ่ะ
เออมันดูแบบยียวนกวนประสาทอยู่นะ MV อะ
แล้วเพลงก็ แบบ เพลงก็ส่งเสริมกันดีมาก
อุ้ยเมื่อกี้เพลงอะไม่ค่อยได้ยินเลย
นางเอกก็ส่งเสริมจองกุกก็โชคดีอ่ะที่ได้พี่โซฮีเป็นนางเอกอ่ะแบ
ดี
เออ
บดีอ่ะดีอ่ะ
มากเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ
เป็นเคมีที่ดี
เออดี
ทั้งหมดคิดมาถูกต้องอ่ะ
บางท่านเขาไม่มีนางเอก MV มานานแค่ไหนเคยมีใช่ไหม
เคยมีตอนช่วงBoy in Love อะไรอย่างเงี้ยเขามีนางเอก MV
อ๋อแล้วให้7
ใช
คน่เขาไป
ที่แบบ
ปอลอสาวใช่ไหม
เดโกพาโนยโอป้า
อ
เออื
ม
มันเนื้อหาเพลงด้วยไหมก็ไม่ค่อยแบบหลังๆก็ไม่ได้ค่อยแบบพูดถึงหญิง
เออช่วงหลังๆก็
ความรัก
สาวเท่าไหร่
หมายถึงแบบว่าช่วงหลังๆก็น่าจะแบบเป็นในทางเพื่อชีวิตแล้วให้กำลังใจ
เออเพื่อชีวิตไง
มันยุค
เนื้อเรื่องดุดันเหมือนกันนะหมายความว่าแบบในการ
เยอะนะ
เออ
ถ่ายอ่ะ
เขาบอกว่าใช้ทีมงานฝั่ง
จริง
นี่ไงสัน search ละ
อเมริกันหมด
อเมริกาทั้งหมด
คุณแบรดลีย์ and พาโบล
เป็น
อ๋อแล้วก็
เป็นผู้กำกับ
อ๋
อ๋อ
เพลงนี้โปรดิวเซอร์เป็นคุณแอนดรูว์วัตเป็นโปรดิวเซอร์เพลงของติ
อ
จัส
บิ
นบี
ตินบีเบอร์
เบอร์
เบอร์แล้วก็ใดๆที่ได้รางวัลแกรมมี่
แบรดลีย์ and พาโบลอ่ะเขาเป็นแบบ
เบา
feel แบบว่า blending pop with high concept
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบเป็น
ผู้กำกับเหรอ
ผู้กำกับสายนี้เป็น
อ๋อ
สายเล่าเรื่อง
ว้าย
ๆอืม
ที่มีคอนเซปต์
อ๋อ
ดีก็คอนเซ็ปต์
จัดๆผสมกับความป๊อป
จริง
วิเก๋ว่าเขาดูเหมือนเราเลย
แล้ว
เฮ้ย <laughs> เราไปเทียบกับเขาอ่ะ
อุ้ยยังไงก็ถูกใจอาร์มี่ทั่วโลกแน่นอน
เกินคาด
จริง
ปั่นวิวเพลงภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยขึ้นบิลบอร์ดได้เซ่
มาก
ไม่แน่ใจว่าเพราะบิลบอร์ดเปลี่ยนวิธีการนับใหม่
บิลบอร์ดไม่บิลบอร์ดเปลี่ยนวิธีการนับไม่ได้นับ
เอาไม่นับหรอ
อืม
digital single แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาส่ง
อ้าวทำไมอ่ะ
วิทยุ
วิทยุ radio station ที่อเมริกาอยู่เหมือนกันรอดู
อืม ก็มีโอกาส ใช
หนูจะ
ว่า
่
ได้ฟังเพลงในเม็ดไหม
จะเป็นยังไง
ได้แต่ว่าก็จะมีภารกิจที่อามีจะต้องทำต่อไปนะก็คือตอนเย็นของวันนี้นะคะก็จะ
ค่ะ
อ๋อใช่น้องจะขึ้น stage Good Morning
ไป Good Morning America
อเมริกา
America
ที่ทำสไลด์สถิติขายบัตรได้ภายใน1 นาที
เออ
หมด
ดาบ
แล้วก็อาร์มี่ไปรอตั้งแต่
แคมป์ตั้งแต่วันอังคาร
แค่ไม่ทำวันอังคาร
ก่อน Jungkook บินไปอีก
จริง
จริง
ฉันงงมาอุ๊ยแล้วจิมินเขาบินไปด้วยไงแก
จิมินบินไปร่วมงานอื่นๆไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ไปเมืองไห้น
ไม่รู ไปนิวยอร์ก
อ่า
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าตอนแรกอะเราอะคิดว่าพี่โซฮีเขาจะมีรอยสักในโชว์รอยสักใน MV
ที่เขาติดที่เขาอันนั้นของเขา
เยอะเว้ยเออเพราะว่าแบบว่าเขาเห็นเขาติด tattoo แบบตอนลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชอบสไตล์นี้ของพี่โซฮีมากเลยพี่โซฮีเขามีความแบบให้ผู้หญิงชอบอ่ะเนาะแบบ
จริง
จริงจริง
อืม
2 ล้านวิวแล้วเหรอ
คุณพี่ลัตโต้เขาแบบ
Latto
คุณพี่คุณพี่
Latto Latto
ลัตโต้
คุณพี่แรตโต้
Latto
Latto ใช่ลัตโต้ Latto
เขาเป็นแรปเปอร์
แรปเปอร์หญิง
อ๋อ
แรปเปอร์ฝั่งอเมริกันนะคะ
คือนี่ยังไม่ค่อยรู้จักเขาเลยว่าเขาแบบเป็นใครอะไรยังไง
นี่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าตามฝั่งฮิปฮอปแรปอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย
ไม่ทันเพราะ
ได้ตาม
อืม
พอรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นพี่คนนี้
ด้วย ไม่รู้เลย
แบบ
ไม่รู้
ไม่รู้อย่างนั้นต้องไปตามอ่าน
คืออย่างที่บอกว่าเราอะตามฮิปฮอปฝั่งอเมริกันไม่ทันเพราะว่าตอนเนี้ยมีคนแบบมีชื่อเสียงเกิดขึ้นมาเยอะมากแล้วก็แบบเออเนี่ยเราจะแบบไม่ทันได้รู้จัก
อืม เกิดใหม่เยอะมาก อืม แต่ดีใจนะที่แบบได้พี่ Latto มา feat เพราะว่าแบบทำให้เพลงมันแบบเท่ขึ้นดูแบบว่าแบบเออเป็นป๊อปแบบ
ชอบมากที่ใช้รูปเป็นโปรไฟล์ใน
ฮิปฮอป
Spotify อะรูปที่เอามาตั้งเมื่อกี้
น่ารักอะซีน
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากอะ
ก็ดูยังเป็นเจ้านอนมีแฟนเป็นพี่สาวอะ
รูปเป็นเจ้าน้องจริง
แฟนดูเป็นนูน่าอยู่ดี
มันมีแฟนเด็กเลยวะ
โบ๊ทไง
<laughs> เป็นเด็กไหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวฉันจะไปปั่นวิวต่อนะคะตามภาษา
ดี
ใครดูแล้วเป็นไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราช่อง Trasher Bangkok ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทุกช่องทางที่เรามีเลยนะคะ Facebook TikTok Twitter IG แล้วก็ Threads ด้วยค่ะ
ปื้มปื้ม
เทรด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย